สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวาท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะทำอย่างไรนะคะ ถึงจะสื่อสารกับเสด็จปู่เสด็จย่าเจ้าปู่เจ้าย่าองค์พญานาคองค์เทวดารักษาตัวได้ ตรงนี้มีคลิปคล้ายๆกันหนึ่งที่พี่มินได้ทำและแนะนำไปแล้วนะคะ วิธีเหมือนกับว่าเปิดคลื่นจิตนะคะ ที่ทำให้เราให้เปิดเปิดรับสัญญาณการสื่อสาร ตรงนี้ พี่มินอยากจะพูดต่อในคลิปนี้นิดนึงนะคะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเรารักท่านเนาะเรารักท่านเราก็มีความประสงค์อยากจะให้การพูดนะมันชัดเจนเหมือนกับที่เราเห็นคนอื่นอย่างเงี้ยที่ว่าถามอะไรไปในใจท่านก็มาให้คำตอบแบบกระซิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันชัดเจนแบบมีลักษณะการตอบตอบโต้กันไปกันมาเลยนะคะ อย่างเงี้ยมันอันเนี้ยพี่มิ้นอยากจะให้เข้าใจว่ามันเป็นเหตุปัจจัยเฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะมันไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนนะคะและคำว่าเหตุปัจจัยตรงนี้เนี่ยมันคือเรื่องของของเก่านะคะที่บำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อดีตชาติบำเพ็ญเพียรทั้งตัวสมาธิในรูปแบบที่ชนิดที่เอื้อทำให้การสื่อสารกับสิ่งที่อยู่นอกมิตินะคะคนละมิติเนี่ยทำให้สื่อสารกันได้อันนี้ประการแรกนะคะสองเราต้องมีบุญสัมพันธ์ด้วยนะคะคนประเภทที่สื่อสารได้เนี่ยบางทีแล้วสื่อสารได้เฉพาะเทพประจำตนของตนเองเท่านั้น นะคะหรือว่าถ้าเกิดคนที่อ่าบางบางคนพิเศษออกมาหน่อยอาจจะสื่อสารได้หลายองค์หน่อยนะคะสื่อสารได้หลายองค์หน่อยแปลว่าอาจจะมีบุญสัมพันธ์มากับหลายองค์หรือว่าประการที่สี่นะคะสื่อสารได้คือเขาเกิดมาเพื่อเป็นตัวกลางระหว่างกันเพื่อเพื่อที่จะทำหน้าที่การสื่อสารระหว่างเทพอ่าหรือโอปติกะนะคะอ่าเป็นเป็นตัวกลางอ่ะของของเทพและโอปติกะสื่อสารกับมนุษย์อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่พิเศษหน่อยนะคะที่ที่จะเกิดมาคือคือเขาเขาสร้างเหตุปัจจัยมาแบบเนี้ยนะคะพี่มินก็ไม่รู้แหละว่าในอดีตการเขาเคยทำหน้าที่อะไรมาก่อน นะคะแต่ว่ามันย่อมมีนะคะย่อมมีเหตุปัจจัยกันมาอยู่แล้วนะคะอาจจะทำหน้าที่อ่าอาจจะเป็นเหมือนกับทูตสวรรค์ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วทำให้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยยังทำหน้าที่ในลักษณะของการเป็นทูตในการเจรจาในการเอ่อเป็นตัวกลางในการสื่อในการแปลเป็นล่ามเป็นภาษาอะไรเงี้ยนะคะตรงเนี้ย นะคะอ่ามันมันเป็นเรื่องของวิธีการที่สะสมมาดังนั้นเนี่ยนะคะตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับของเก่าทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นเราทำอะไรแทบจะไม่ได้มากเลยนะคะสำหรับเหตุปัจจัยใหม่อ่าสำหรับเหตุปัจจัยใหม่ในชาตินี้นะคะยกเว้นนะคะบางคนเนี่ยต่อให้เป็นพระอริยบุคคลแล้วก็ตามพระอริยบุคคลนี่ไม่ใช่สื่อเทพได้ทั้งหมดนะคะต้องเป็นพระอริยบุคคลที่มีอภิญญาด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยแม้กระทั่งความเป็นพระอริยบุคคลยังไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเทพได้เลยดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำใจและเข้าใจตรงนี้ด้วย นะคะไม่ใช่ว่าเราอยากจะได้นะคะอย่างเดียวนะคะแต่เราไม่มีอุปกรณ์หรืออะไรที่มันจะสนับสนุนความปรารถนานั้นๆนะคะตรงนี้มันก็ทำให้เราดิ้นรนนะคะดิ้นรนไปใจก็ทรมานเปล่าๆเราอยากได้อะเหมือนเด็กอะนะคะแต่ทีนี้เมื่อไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เกิดความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจบางคนเดือดเนื้อร้อนใจใช่นะคะบางคนเดือดเนื้อร้อนใจอย่างเช่นพี่มิ้นแต่ก่อนเนี่ยพี่มิ้นก็ชอบความชัดเหมือนกันพี่มิ้นไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือพี่มิ้นไม่ชอบอะไรที่มามาทีนึงมาเป็นแค่ประโยคแล้วยังจะต้องมาตีความอีกอะไรเงี้ยพี่มิ้นจะไม่ชอบแล้วพี่มิ้นจะอึดอัดนะคะดังนั้นเนี่ยพี่มิ้นก็ต้อง เขาเรียกว่าของเหตุปัจจัยของพี่มิ้นอาจจะเป็นแบบพวกอ่อนๆนะคะที่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหชัดเจนอะไรมาขนาดนั้นแล้วพออ่อนไปอ่อนมานะคะปฏิบัติเรื่อยๆนะคะปฏิบัติและและการปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ความแข็งแรงของการสื่อสารได้มากขึ้นก็ต้องปฏิบัติแบบละกิเลสละความอยากที่จะสื่อสารน่ะนะคะนั่นแหละไอ้ความอยากที่สื่อสารเนี่ยคือตัวกิเลสเองเลยนะคะเดี๋ยวแล้วมันยากไหมล่ะมันยากไหมล่ะมันยากไหมที่จะละสิ่งที่เรามีเราเป็นนั้นมันเป็นเรื่องของอุปนิสัยที่สะสมความที่ต้องการให้อยากได้ดั่งใจมาด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยพี่มิ้นอาจจะมีบุญสัมพันธ์แต่พี่มิ้นอาจจะไม่ได้มีจิตที่ทรงอานุภาพศักยภาพพอเช่นอภิญญาที่จะมาทำให้สื่อสารได้ชัดเจนแบบว่าโอ้โหตอบโต้กันไปกันมาแต่ว่ามันก็มีบางช่วงที่พี่มิ้นสามารถตอบโต้กันไปกันมาได้แต่ทีนี้มันก็ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับพี่มิ้นอย่างเดียวนะคะพี่มิ้นเป็นผู้น้อยนะคะเนี่ยคือสิ่งที่เสด็จพ่อเพชรสอนไว้ด้วยนะคะเราพิจารณาตัวเราตัวเราเป็นใครทำไมถึงเรามีสิทธิ์ที่จะได้ดั่งใจอะไรจังเลยอย่างเงี้ยนะคะเสด็จพ่อก็บอกว่า ให้พิจารณาอย่างนี้นะคะพี่มิ้นก็เออจริงด้วยเนาะอริยะบุคคลเราก็ยังไม่ได้เป็น ผู้ที่มีอภิญญาเราก็ยังไม่ได้เป็นเข้าฌานสี่ได้เป็นวสีเราก็ยังไม่มีเลยอย่างเงี้ยนะคะเออทำไมเราเรียกร้องเยอะจัง ทำอยากจะสื่อสารกับเทพองค์นั้นองค์นี้เหมือนกับว่าเราเป็นผู้วิเศษอะไรที่อยากให้เทพมาสื่อสารด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยพอเสด็จพ่อเพชรพูดอย่างนี้นะพี่มินอายเลยอะนะ <laughs> พี่มินก็อายเกิดความละอายเลยเออจริงด้วยทำไมเรามีความอยากเยอะจังอะไรเงี้ยแล้วพออายปุ๊บมันก็ค่อยๆกิเลสมันก็ค่อยๆหดหดจากความอายนั่นแหละมันละอายแห่งความละอายที่เรามีกิเลสอะนะคะอายในกิเลสที่น่าอายอะนะคะ มันก็ค่อยๆหดตัวลงหดตัวลงจนเราแบบเออ ตอนนี้เอาเป็นคนธรรมดาก็ได้เนาะใช้ชีวิตให้ไม่ทุกข์ก็พออะไรเงี้ยใช้ชีวิตให้ไม่ทุกข์ก็พอแล้วพอวางได้จริงๆนะคะมันต้องยอมรับว่ามีเทพมาสื่อสารกับเราเยอะขึ้นแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดังใจอยู่ดีนะคะเพราะท่านมันแล้วแต่ท่านนะพูดตรงๆแล้วแต่ท่านมันไม่ได้แล้วแต่พี่มิ้นสมมติว่าพี่มิ้นอยากรู้อยากเห็นอะไรมากๆอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องทิ้งคำถามไว้นะคะแล้วก็บางอย่างก็ได้คำตอบบางอย่างท่านไม่อยากตอบอะนะคะท่านก็ไม่ตอบนะคะบางอย่างท่านก็ตอบมานะคะตรงเนี้ยแล้วพี่มิ้นก็ใช้ชีวิตด้วยการใช้ธรรมะประกบอะนะคะดูแลความอยากของตัวเองเอานะคะแล้วก็วางอันไหนที่ได้ก็ดีอันไหนที่ไม่ได้ก็เออแล้วแต่เหตุปัจจัยก็แล้วกันนะคะอย่างเนี้ยแล้วพี่มิ้นก็มองตัวอย่างนะคะของครูบาอาจารย์พี่มิ้นพี่มิ้นเชื่อว่าหลายองค์ที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นเนี่ยท่านมีอภิญญานะคะพี่มิ้นเชื่อแต่ทำไมนะคะพี่มิ้นก็เห็นว่าท่านไม่ใช้อะไรพวกเนี้ยเลยนะคะในการคือนานๆทีก็จะทักทายจิตทักทายใจแต่ท่านก็บอกว่าท่านเดาอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยบางทีท่านพูดตรงกับสภาวะธรรมที่เราสงสัยอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเสด็จพ่อเพชรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็ไม่ได้มานั่งให้ใครยึดถือตัวตนท่านเพราะถ้าเกิดท่านแสดงฤทธิ์มากๆนะคะมาให้พี่มิ้นมานั่งเป็นสื่อกลางแล้วมานั่งแบบอยู่ดีคนมาเข้ามาหาปุ๊บแล้วพี่มิ้นแบบพูดออกมาได้หมดเลยว่าเขาเป็นยังไงบ้างคนจะอยากปฏิบัติไหมคะไม่อะคนอยากจะมาดูดวงกับเสด็จพ่อมากกว่าเสด็จพ่อหลีกเลี่ยงนะคะที่จะใช้อะไรตรงนั้นน่ะนะคะให้คนมาพี่มิ้นอยากจะตายไปนะคะมันจะได้ดีไงจะชัดๆไปเลยนะว่าเสด็จพ่ออยู่กับเราอะไรเงี้ยนะคะแต่นั่นคือความอยากของพี่มิ้นอีกนะคะฉะนั้นเสด็จพ่อ ต้องการมาสอนธรรมะจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ให้คนมายึดถือในตัวท่านนะคะท่านก็ ถ้าเกิดจะส่องสภาวะทีเออท่านก็ใช้เจโตปริยญาณของท่านอย่างรู้จิตใจว่าเออตอนนี้คนคนนั้นมีสภาวะธรรมตรงนี้อยู่ท่านก็ถ่ายทอดมาเป็นธรรมะให้พี่มิ้นแล้วพี่มิ้นก็ถ่ายทอดออกไปทางโพสต์ทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เออมันก็ไปโดนจิตโดนใจนะหลายๆคนจะบอกว่าเออทำไมตรงกับสภาวะอยู่แล้วเสด็จพ่อให้คำตอบอย่างเงี้ยท่านจะประมาณนี้มากกว่าแบบโดยกว้างๆโดยรวมๆที่ไม่ให้คนเข้ามาถึงประชิดตัวท่านแล้วมานั่งโต้ตอบถามตอบว่าเสด็จพ่อเดาใจลูกหน่อยคำถามที่ค้างอยู่ในใจลูกคืออะไรอะไรเงี้ยนะเสด็จพ่อจะไม่ทำอย่างนี้เลยนะคะไม่ใช่วิถีของท่านเลย นะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มินส่วนใหญ่อย่างเงี้ยก็เช่นเดียวกันก็คือพูดไปเรื่อยๆพูดธรรมะบรรยายอะไรไปเรื่อยๆแล้วท่านก็บอกท่านก็จะหลีกเลี่ยงท่านก็จะบอกว่าท่านพูดตามประสบการณ์ไม่ได้มีญาณวิเศษอะไรต่างๆนานาท่านก็จะหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเออท่านท่านสร้างโบสถ์อย่างเงี้ยพี่มินก็เห็นแล้วว่าจริงๆถ้าท่านอยากจะรู้อยากจะใช้จิตดูช่างนะคะที่ไม่โกงหรือว่าไม่ไม่ไม่ตุกติกอะไรเงี้ยท่านก็คงทำได้แต่ทำไมท่านยังถูกโกง ท่านก็บอกว่าท่านท่านใช้กรรมนะคะทุกๆอย่างก็คือแค่มีธรรมแล้วแล้วก็คือใช้ธรรมใช้กรรมใช้ธรรมในการใช้กรรมก็แค่นั้นเองไม่ต้องเห็นจะต้องพึ่งพาอะไรอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรมากมายเลยคือถ้าเกิดคนเราเข้าถึงความปล่อยวางแล้วนะคะทุกๆอย่างมันก็คือไม่มีนะคะต่อให้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็เป็นสุดท้ายก็เป็นอย่างพระโมคคัลลานะอยู่ดีก็คือต้องไปสรุปท้ายด้วยการปล่อยวางด้วยการปลงตกแล้วก็ด้วยการยอมรับเหตุปัจจัยว่ากรรมมันมีมันก็ต้องเผชิญนะคะไม่จะไปอย่างรู้อะไรทำไมนักหนานะคะ เมื่อมันเกิดขึ้นเราก็เผชิญเผชิญด้วยสติเนี่ยให้แก้ไขอย่างนี้นะคะท่านเน้นไปที่ตัวทำตัวสิ่งที่วิเศษที่สุดก็คือตัวสติในการที่จะใช้ชีวิตนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็มาแบ่งเป็นธรรมทาน advance หน่อยละกันเนาะอันนี้ก็จะเข้มข้นหน่อยสำหรับผู้ที่ปฏิบัตินะคะแล้วก็อยากจะเหมือนกับอาจจะไม่ตามใจหน่อยเนาะว่าพี่วิธีพี่บอกมาเลยว่าต้องทำยังไงมันบอกกันเป็นทฤษฎีไม่ได้นะมันบอกกันเป็นทฤษฎีไม่ได้ว่าปฏิบัติขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วจะได้เป๊ะๆเหมือนกับว่า เราเรียนถ้าเกิดเราผ่านสอบ final แล้วมันก็จะได้เอ่ออันนี้ผ่านจบแล้วป สี่อย่างเงี้ยนะคะมีใบประกาศกิตติคุณให้อีกต่างหากนะคะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทุกอย่างเนี่ยมันหลายองค์ประกอบเราอาจจะสะสมมาหลายภพหลายชาติแล้วก็ได้กว่าจะมาเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถติดต่อสื่อสารกับเทพได้ได้และได้แค่ไหนอีกต่างหากได้และได้กี่องค์อีกต่างหากได้และได้ของจริงหรือของปลอมอีกต่างหากตรงเนี้ยนะคะมันขึ้นอยู่กับเหตุคือกรรมเก่านะคะสมมติว่าเราจะมาทำเอาชาตินี้อ่าลองทำดูนะคะต่อให้เป็นพระอริยบุคคลด้วยนะคะพี่มิ้นอย่างที่พี่มิ้นบอกนะคะบางทีก็ยังสื่อสารกับเทพไม่ได้เลยนะคะตรงนั้นดังนั้นเนี่ยจะต้องหรี่ความคาดหวังหน่อยนะคะเอาเป็นแบบว่าท่านโดนจิตโดนใจมาบามาบ้างก็พอแล้วอะไรเงี้ยเอาเท่านี้ดีกว่านะคะจึงขอฝากเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันใครชอบคลิปธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็ทุกๆช่องทางของพี่มิ้นให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ